วยงามมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมารับชมคลิปของสิรินาถค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง อีกโซนหนึ่งของสัตว์น้ำทะเลนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมารับชมคลิปของสิรินาถค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กลุ่มปลาทำให้ดูเกี่ยวกับ ชายฝั่งของทะเลนะคะ ว่าสัตว์ทะเลเขาอยู่กันยังไงอย่างนี้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมารับชมคลิปของสิรินาถค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ชายฝั่งเนี่ยจะเป็นเขาจะ ก็จะไม่ค่อยเห็น อะไรมากเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมารับชมคลิปของสิรินาถค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กลุ่มปลาไปชมภาพกันเลยนะคะ กลุ่มปลา ไปชมภาพกันเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมารับชมคลิปของสิรินาถค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะอีกฝั่งหนึ่ง อีกโซนหนึ่งของสัตว์น้ำทะเลนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ปลิงทะเล ก็จะไม่ค่อยเห็น อะไรมากเลยนะคะทำให้ดูเกี่ยวกับ ชายฝั่งของทะเลนะคะ ว่าสัตว์ทะเลเขาอยู่กันยังไงอย่างนี้นะคะ ค่ะอีกฝั่งหนึ่ง อีกโซนหนึ่งของสัตว์น้ำทะเลนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ชายฝั่งเนี่ยจะเป็นเขาจะ กลุ่มปลาสวย ชายฝั่งเนี่ยจะเป็นเขาจะ ก็จะไม่ค่อยเห็น อะไรมากเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะมารับชมคลิปของสิรินาถค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ปลิงทะเลอะ ปลิงทะเลอะ
กลุ่มปลาสวัสดีค่ะก็ยังอยู่ทาง
มาที่เดิมเหรอ
ของสัตว์น้ำทะเลกันเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปในสวยงามมากๆค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะมารับชมคลิปของสิรินาถค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
นี่อยู่กับปลาดาวเหรอ
สวัสดีค่ะก็ยังอยู่ทาง
มาที่เดิมเหรอ
ของสัตว์น้ำทะเลกันเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปใน
ปลิงทะเลอะ
สวัสดีค่ะ ก็ยังอยู่ทาง
มาที่เดิมเหรอ
ของสัตว์ น้ำทะเลกันเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปใน